ครับ สวัสดีครับ ผม Suriyanlek Por Yenying ครับ รู้ว่าคู่ต่อสู้คือพี่ยอดเจษฎาครับ ก็เทรนเนอร์ก็ train มา เพราะว่าพี่แกเป็นมวยใช้ศอก เตะขาแรงใช้ศอกดีครับครับผมก็เทรนเนอร์ก็ train มาให้ป้องกันให้รัดกุมให้ดีครับ ก็มีโอกาสโต้ก็ต้องโต้เพราะว่าเป็นมวยสไตล์ใกล้เคียงกันครับ ก็เป็นเดินหน้าสู้เหมือนกันครับครับผม ยกแรกพี่แกเปิดเกมมาก่อนครับ ก็ต้องยอมถอยสักนิดครับ พอยกสองก็ต้องเดินใส่ครับ เพราะเพื่อให้เกมสนุกขึ้นครับครับต้นต้นต้นยกสองก็มีโอกาสปิดเกมครับ ก็มองเห็น การออกอาวุธของพี่เขาครับ เพราะว่าพี่แกพี่แกจะช้าครับ ก็มองเห็นก็มีแรงส่งหมัดขวาเข้าไปครับ ก็โดนเต็มครับครับผมก็ก็ตั้งแต่ไอ้โดนโดนต่อยไปนี่ก็คิดว่าพี่เขาไม่ลุกครับ เพราะว่าก็โดนเต็มๆครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณรายการ ONE ลุมพินีครับ ONE ลุม ONE Championship รวมไปถึงบอสชาตรีรวมไปถึงคุณสมหมายสกุลเมตตารวมไปถึงทีมงานเทรนเนอร์ค่ายทอแสงเทียนน้อยทุกคนและน้าสอนทีมงานทุกคนครับที่ที่อยู่เบื้องหลังครับ ทั้งครอบครัวที่มาเชียร์ครับ ก็ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ครับ ก็ทำเต็มที่ครับครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับครับผม